สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ซ้ายตีขวา ขวาตีซ้าย
ก็วิชานี้เป็นวิชาของนะฮะ ของเฒ่าทารกใน ละครนะฮะหรือหนังซีรีส์ของจีนก็เป็นเรื่องของมังกรหยกนะครับนะ ขวาตีซ้ายซ้ายตีขวานะฮะคือไม่สัมพันธ์กันนะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลอีกเช่นเคยนะครับจับคู่มาเจอกับคุณหลับนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจนะครับ เอฟ ซี นะฮะว่าเกมนี้เอา มาลงให้เพื่อนๆได้รับชมหรือยังนะครับแต่ถ้ายังไม่ได้รับชมก็ชมกันไปนะครับแต่ถ้าใครได้รับชมแล้วหรือว่า ลงไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับแจ้ง ช่างยันด้วยนะครับนะ คนแรกที่เม้นมาแล้วแจ้งว่าลงแล้วอยู่ที่คลิปเท่าไหร่นะครับ ช่างยันมี ตัวหมากรุกสวยๆให้หนึ่งท่านนะครับแต่ถ้ายังไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าเจ้ากันไปเอ้ามาอยู่กันในเกมนะครับวันนี้นะ ก็ เปิดรูปหมากรูปทรงม้ายงขวาเอ๊ะไม่ใช่ดีนะวันนี้ช่างยันเป็นม้าเทียมโอ้โห ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับพากไปด้วยนะครับไม่ได้ดูสคริปต์ไม่มีสคริปต์นะครับพากกัน ตาม อำเภอใจเอาว่างกันนะอำเภอใจแต่นี้ก็ขยับขุนเขาขึ้นขุนก็ ขยับขุนอีกครับอ่าขยับขุนเข้าไป เดินขุนหลบไปด้านซ้ายเขาตีด้านซ้ายเราก็ตีด้านขวาเราแทงเบี้ยเข้าไป คู่ต่อสู้ไม่แทงสวนนะครับถ้าแทงสวนก็มีเสียสอง ไม่แทงสวนก็เสริมโคนเขาเสริมมาเราเสริมโคนเข้าไปอีก ดันเข้าไป ดันเข้าไป แต่นี้จังหวะนี้เขากินตัดเข้ามา แต่นี้เขากินตัดเข้ามาเราก็ต้องใช้เบี้ยเบี้ยตรงเขาเรียกอะไรอะ เบี้ยตรงด้านขวามือนะฮะ รักษา center เขาไว้หรือจะเอาซ้ายมือดีเอาขวามือดีกว่านะครับกินตัดเข้าไปรักษา center ตรงกลางไว้ก่อนครับนะตรงกลางยุทธศาสตร์ แต้มตรงนี้คู่ต่อสู้แทงลงมาไม่ได้นะครับมีทั้งม้าทั้งโคนอ้าวเขากินตัดเข้ามาเราก็กินตัดขึ้นไป แต่นี้เขา อ่า เสียเขาเรียกว่าเสียหน้าเบี้ยไปหมดแล้วเขาเอาเบี้ยแทงเข้ามาไล่โคนก็โคนสกูกลับเข้ามา ขุนหนีนะครับขุนอยู่ไม่ได้นะ เมื่อขุนอยู่ไม่ได้เราก็เอาเรือออกมา สะกดนะฮะกด เม็ดไว้แล้วก็โจมตีด้านนี้โอ้โหขุนเขาหนีอย่างเดียว เอาแทงเบี้ยขึ้นไปขุนหนีอีก เราก็เอา อะไรมาดีเอาม้านะ โยกม้าสลับฟันปลานะฮะ ม้าก็ ต้องเดินให้มีประโยชน์นะครับนะมองหลายๆอย่าง ดูหลายๆ แต้มนะฮะหลายๆอย่างนะครับจังหวะนี้ก็เอาม้าไปยืนแท่นตามที่เราคิดไว้นะครับ ก็คือเอาอาณาจักรนะครับพื้นที่ไว้ก่อนเยอะๆนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ก็ยังไม่ ได้เปิดขึ้นมานะครับเราก็พยายามโจมตีนะ โจมตีแล้วก็ ทำให้ต่อเนื่องนะครับ สร้างพื้นที่กันไว้ต่อ นะ แต่นี้เขากินตัดเข้ามาเราก็ต้องกินด้วยนะครับแต่ว่า มีสองตัวที่กินได้มีเม็ดกับเบี้ย ผมว่าก็น่าจะเป็นเบี้ยกินก่อนดีกว่านะครับ เบี้ยกินอ่าเบี้ยกิน ควบเข้าไปเอาเบี้ยกินนะฮะรักษา center ไว้ด้วยนะ แล้วม้าเราก็ออกไปด้านซ้ายเพื่อจับเบี้ยเขาก็ได้เหมือนกัน แต่นี้เขาพยายามรับ เอ่อเรียกรักษารูปทรง เอามากลับไปยืนนะฮะคุมตรง center ตรงกลางไว้ แต่ตรงกลางนี่เขาไม่มีเบี้ยเลยนะครับเขามีโคนสองตัวม้าสองตัว แล้วเขาจะมาสู้เบี้ยเราได้ยังไงเบี้ยเราตัวอะไรก็กินยาก <laughs> เพราะว่าเบี้ยมีค่าน้อยจังหวะนี้เสริมเม็ดเข้าไป เสริมเม็ดเข้าไปอาจจะไปต่อเม็ดนะเอาเบี้ยขึ้นไปแต่ว่าด้านขวามือเขาก็แทงเบี้ยไหลขึ้นมาหงายได้ เราก็ประคองประคองไว้ก่อน หรืออีกอย่างหนึ่ง อาจจะเอาเบี้ยแทงโคนแทงเม็ดมีม้ามีโคนผูก แต่นี้เขาขยับเรือ ตบเข้ามา ตบเข้ามาก็เอาเม็ดต่อขึ้นไปเลย นะ เขากินโคนเราไม่ขาดเรามีม้าอยู่เอ้าไม่กินเอาขายเม็ดม้าแบบนี้ โอ้โหขายเม็ดแบบนี้ก็กินกวบเข้าไปเลยขายแบบนี้ของชอบนะครับเม็ดกับเบี้ยใครไม่ชอบบ้าง โอ้ จะเอาพื้นที่เอาจังหวะ จีเดินมาจับ โคนเรามือมาจับโคนเราเราก็โคนกระแทกม้าเข้าไปม้าต้องกลับไป ม้าจะไม่ ไม่เสียทีต้องกินนะครับ เขากินเราก็จะได้ตัวขึ้นไปอ้าวเขากินกวบเข้ามาเราก็ใช้โคนกินกวบเข้าไปเนี่ยเราได้พื้นที่นะเราได้พื้นที่เราดันขึ้นไปดันขึ้นไป โอ้โห คู่ต่อสู้ ดันเบี้ยเข้ามาอีกอ้าวถ้าดันเบี้ยเข้ามาแต้มนี้นะเราดันเบี้ยสวนเข้าไปได้นะสวนเข้าไปถ้าเขาไม่กินเรากินนี่สวนทำลายหน้าเบี้ย ถ้าก็แทงลงมาเราก็กินสองได้นะครับเพื่อนๆนะ เราไม่กินเราเอาเรือมากดก็ยังได้อยู่ดีนะ <laughs> เขากินไม่ได้อยู่ตากด แต้มนี้เขาเรือหลบไปด้านข้างเราก็ ว่าแล้วก็เอาเรือมากดขุนกินก็กินไม่ได้แทงก็เสีย จังหวะนี้เขาหลบขุนขึ้นมา เมื่อหลบขึ้นขุนขึ้นมา เรากิน อืม เรากินก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เราไม่กินแล้วเราทำลายจังหวะเขาก่อนนะครับนะ หมากรุกเราต้องทำลายจังหวะ โอ้โหเอามามาแต้มนี้ มาแต้มนี้ ก็คิดดูนะครับ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นะครับตามชื่อเรื่องนะครับขวาตีซ้ายซ้ายตีขวานะครับแต้มนี้ก็มีแต้มที่น่าสนใจนะครับมีเบี้ยเรากินลุกเขาได้นะครับเขาใช้โคนกินแต่เรายังไม่ใช้ เบี้ยกินก่อนแต้มนี้เราก็ใช้ เบี้ยความเราแทงเข้าไปก่อนแบบนี้แทงเข้าไปซ้ายตีขวาขวาตีซ้าย ตามชื่อเรื่องนะครับเขากินไหม หรือเขาจะแทงขึ้นมาถ้าเขาไม่กินเขาก็ต้องหลบลงไปเขาหลบลงไปแล้วกินลุกอ่าเขากินมาแต่นี้เขาเอาโคนกินเข้ามาเราก็ เอาเบี้ยกินลุกเข้าไปโอ้โหจี้โคนอ่ากินแบบนี้ เขากินแบบนี้เราได้เปรียบนะฮะได้เปรียบตัวหนึ่งแล้วแล้วเราก็เอา โคนกิน โคนกวบเข้าไปเขาต้องใช้ม้ากินเขาใช้ม้ากินเราก็กินม้าเขาโอ้โหได้เปรียบอีกอ้าว แบบนี้เขาใช้เรือมากดโคนเอาเรือไปผูกอุ้ยเกือบไปแล้วเหมือนกันอืมดีนะยังผูกได้ จังหวะนี้เขาเสริมเบี้ยเข้ามา เมื่อเสริมเบี้ยเข้ามาแต้มนี้โคนเขาก็ มีโอกาสขาดด้วยนะ เอาหมาไปจับโคนไว้ก่อน โคนไปไหนโคนถอยไปก็ฟรีโคนเดินมา เดินมาหน้าก็ฟรีอ่ะไม่ฟรีไม่ฟรีแต่ก็เหมือนฟรีอ่ะอ่ะเดินไปไหน เดินถอยกลับไปเดินต่อมาก็กินกันหมดนะฮะแล้วก็เราก็มีจังหวะโจมตีต่อด้วยอือเอ้าโยนโคนมาให้เบี้ยความกินแต้มนี้ ก็เอาเบี้ยความกินโคน กวบเข้าไป กวบเข้าไปเลยเขาใช้ม้ากินลุกเอ้ยม้าไม่ได้กินลุกม้าไม่ได้กินลุกอ้าวม้ามากิน จังหวะนี้จับ อ่าควบพองเราเราก็ดันขึ้นไปนะฮะมีตาเรือคุ้มอยู่อ้าว เดินมาแบบนี้เราก็เอา โคนรุกเข้าไป สกูกลับมากินม้า สกูกลับมากินม้า กวบเข้าไป โอ้โห แล้วก็ อืม ไปไงต่อ เขาจะตีลุกเรา อ๋อ เขามีเรือตีลุกเรา ตีลุกเราได้ แต่ว่าม้าเราก็คุ้มอยู่ เขามีหงายได้ หงายไม่ได้นะ หงายมา โอ้ หงายได้ หงายได้ เขาหงายเรากินไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามีเรือผูกอยู่ แต่นี้ก็เอาม้าไปบังไว้ก่อน การเขามาตีลุก แล้วก็จะใช้เรือให้มันเป็นประโยชน์ด้วย แต่นี้คู่ต่อสู้ว่ายังไง ว่ายังไงต่อ เอาเบี้ยลุก เอาเบี้ยลุกเราทำอะไรไม่ได้นะ หนีไปตรงไหนไม่ได้นะ ก็อยู่สู้กับเบี้ยนี่แหละ หงายไหม จังหวะนี้ ถ้าเขาหงายเราหลบแต้มนี้ โอ้ ได้ได้ อ้าว เขาย่อเรือ อ๋อ หวังจะซ้อนเรือ หงาย <coughs> หงายลุกแล้วก็มาโจมตีเราอีก เขาจะซ้อนเรือ จะซ้อนเรือ แต้มนี้ เราก็ต้องพยายาม ไม่ให้ขุนออก เราก็ซ้อนเรือบ้าง เอา เขาซ้อนได้เราซ้อนมั่ง เขาหงาย เขาหงายลุกไหม เขาหงายลุก หงายลุกเบี้ยเขาออกไม่ได้นะ เขาหงายลุกเขาออกไม่ได้ เอา โอ้ หงายลุกจริงๆด้วย เรือเรากินไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเขากินฟรี มาเราตีลุกเขาไม่ได้ แต่นี้ก็เอาขุนขยับไปซ้ายกิ๊กหนึ่ง เขาเอาเบี้ยเปิดมาแล้วก็กินเบี้ยเลยนะครับ <laughs> ไม่ต้องสนใจกินเบี้ยกวบเข้าไปเลยนะฮะ เบี้ยเข้าไปไม่ได้นะฮะ แต้ม แต้มนี้ไปไม่ได้ จังหวะนี้ไปไม่ได้นะ ถ้าขยับมาก็กินนะฮะ ขุนก็ออกไม่ได้ อ้าว เขาใช้เรือมากดขุนตัวเอง แล้วเบี้ยมันกันอยู่นี่นะ ไปยังไปไม่ได้ จังหวะนี้ทำให้โคนเราทำงานได้อีก สกูโคนกลับมา สกูโคนกลับมา แล้วคู่ต่อสู้จะไปไหนต่อ โอ้โห เอาโคนไปแทงลุกขุนหนี โอ้ย กินระเบิดเถิดเทิงเลยนะ น่าจะแต้มนั้นนะ แบบแต้มเดียวกับเมื่อสองสามวันที่แล้วนะครับ คู่ต่อสู้ เจอโคนสกูมา อ้าว กินม้าไม่สนใจนะครับ เราจะกินขุน แต้มนี้เราก็เอาโคน โคนเราเนี่ย โคนเราเอาโคนลุกเข้าไป โอ้โห คู่ต่อสู้ยอมแพ้ก่อนเลยนะครับนะ ไม่ยอมให้ลุก <laughs> ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับ ก็วันนี้นะฮะคลิปนี้ช่างยันไม่แน่ใจว่าเคยเอาลงหรือยังนะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้ลงนะครับ ก็ชมกันปกติ แต่ถ้าได้ลงแล้ว แล้วใครคอมเมนต์ว่าตรงกับคลิปที่เท่าไหร่นะครับ ช่างยันมีของรางวัลให้นะครับ เป็นตัวหมากรุกหนึ่งชุด วันนี้ขอตัวลาไปก่อน